ทำงานอย่างไรให้มีความสุข หนึ่ง พัฒนาความสามารถอยู่เสมอ จะทำให้เรามีความสุขทุกครั้งที่ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทำให้ได้พัฒนาทักษะ ได้เลื่อนขั้น ได้รับคำชมจากหัวหน้า สอง มีวินัยต่อการพักผ่อนและดูแลตัวเอง อย่าทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตให้กับงาน เพราะหากเราไม่ได้พักผ่อน เราจะเอาแรงที่ไหนไปทำงานล่ะครับ ข้อสามครับ อย่าพร้อมตอบงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อถึงเวลาพัก คุณต้องปล่อยวางเรื่องงาน เพราะการทำงานให้มีความสุข อยู่ที่ผลงาน ไม่ใช่จำนวนชั่วโมงการทำงานนะครับ คุณเห็นด้วยหรือเปล่าครับ?